อ่ะสวัสดีครับอยู่พี่โอว่านะครับอยู่กับการสุ่มโรงเกลือนะครับไลลา Legend นะครับกับทามัสนะครับก็เป็น2 skin ที่เข้ามาใหม่นะครับใครอยากได้ skin สวยๆแบบนี้ก็ Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมร้านชั้นนำที่เติมเกมมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Mobile Legends ทั้งถูกและคุ้มให้บริการ 24 ชั่วโมงเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็ค1แถม 1 และยังสะสมส่วนลดได้สูงสุด 25% และยังมีช่องทางการเติมเงินที่หลากหลายใหม่ช่องทางการเติมเงิน SPaylater ที่นี่ที่เดียวต้อง Richman Shop เท่านั้น ก็จัดนะฮะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่ม skin นะครับของนะฮะไลลา Legend กันนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีเพชรนะครับอยู่ 30,000 นะครับ มีเพชรอยู่ 30,000 30,900 นะครับ24นะฮะ 30,924 นะครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะโดนเท่าไหร่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนเท่าไหร่เพราะว่าสุ่มทีนึงเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมันลด 50% ก็เหลือแค่500 กว่าๆนะครับส่วนตัวของไลลา Legend เนี่ยกับ ไลลาเนี่ยมันจะออกอยู่ที่ 1,400 นะครับก็มีลดราคานิดนึงนะส่วนทามัสอยู่ที่600เราช่องใช้อยู่ที่ประมาณ 2,240 นะครับ 2,240 โดยประมาณนะครับไป 2,240 มาดู10 ครั้งแรกนะครับ โอ้เป็นไลลายิงทามัสเนี่ยนะ เฮ้ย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 ไม่เกลือนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูก่อนมึงดูก่อนกูสุ่มได้ทีเดียวได้300นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูสุ่มทีเดียวได้300นะเว้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไร2 มง 20,000เฮ้ยกูสุ่มทีเดียวได้300นะเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนดูหน้าผมไว้ด้วยได้สุ่มทีเดียวได้300นี่ดูหน้าผมไว้นี่เพื่อน <laughs> ทีเดียวนี่ครึ่งตัวทามัดเลยเนี่ยเสียไป500นี่แทบจะได้ทามัดอยู่แล้วโอ้ เบื่อว่ะเบื่อว่ะ มาครับสุ่มทีที่2ครับ <laughs> โอ้เจ๊ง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 กูไม่น่าขิงเลย กูไม่น่าขิงเลย กูไม่น่าขิงเลย <laughs> รอบแรกมาอย่างสิงรอบสองมาอย่างเหงาเลย รอบแรกได้ดีมากเลยนะครับ300รอบสองได้แค่108เองนะครับโคตรน้อยเลยนะรอบแรกได้เยอะนะ มาดูรอบที่3ครับ โอ้รอบที่แรกรอบแรกอย่างขิงอะกูบอกเลย ชิปหายแล้วชิปหายแล้วเฮ้ยปิดปิด ปิด ปิดแม่งหลอกลวงไอ้เนี่ย <laughs> โอ้แม่งหลอกให้กูขิงนี่หว่ายัดแค่ <laughs> ยังแค่แม่งหลอกให้กูขิงนี่หว่า โอ้เกลือจัดเลยชิบหายแล้ว มาครับครั้งที่4ครับแม่งโดนล่อซื้อว่ะ แม่งโดนล่อซื้อ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขาวจังวะเพื่อน โอเคมีม่วง2อันกูยังโอเคอยู่ <laughs> กูยังมีโอเคอยู่ โอ้ยเฮ้ย ไป400แล้วนะครับเฮ้ยจริงๆอ่ะพี่ว่าพี่เสียไม่เยอะเพราะว่า700เนี่ย1,000เนี่ยมันโหแม่ง collector ก็เป็น collector ที่กูมีหมดแล้วด้วยอ่ะ แม่งเศร้าตรงนี้อ่ะแม่งคือ collector ที่กูมีหมดแล้วอ่ะ ทำไมมีแบบกูก็มีหมดแล้วนี่หว่า ขาดไอตัวนั้นตัวเดียวเองนะ ใช้ตอนสุ่มมันขึ้นแต้มด้วยครับอย่าไปซีเรียสกับมันดิ818มันเห็นอยู่ข้างบนเลย ใช่ใช่ใช่มันเห็นอยู่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ยังไงน้อยมาอ๋อ200โอ้ยกู800แล้วกูมา800แล้วเว้ยกูมา800แล้วเว้ยเพื่อนกูมา800แล้วเพื่อนใช่มันชัดมาก โอ้แม่งชัดชิบหายเลยชัดซะยิ่งกว่าชัดอีกกูไม่ต้องลุ้นเลยก็ได้นะเนี่ย ดูดิจึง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 ได้มา150 900แล้วนะครับก็หมดประมาณ 5,000 5,500นะครับหมดไป 5,500 แล้ว 5,500 ได้มาประมาณ900นะครับ ไอ้เหี้ยแม่งเห็นเลยอ่ะข้างบนน่ะ เฮ้อ เกลือจัดเฮ้อ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้100ถ้าประมาณเกือบ100อะครับโอเคนี่ไม่ถึง100ครับก็เกลืออยู่แล้วล่ะฮะ เกลืออยู่ครับรับอันนี้ก่อนนะรับอันนี้ก่อนเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไลลาเนี่ยเราหมดเท่าไหร่นะครับตอนนี้เรา1,090แล้วนะครับไอ้แต้มตรงเนี้ยครับมันไม่มีให้แลกไลลาครับก็แม่งก็กาวชิบหายแล้วกูมีหมดแล้วด้วย <laughs> กูมีหมดแล้วด้วยเพื่อน you know โอ้โห แม่งเอ้ยแล้วกูมีหมดทุก skin แล้วด้วยโอ้มีอะไรที่กูแลกได้บ้างไหมเนี่ย โอ้350 350รอบนี้ได้300กว่า เพราะว่ามันขึ้น นี่ไงนี่ไงนี่ไงคนมันจะไม่เกลือน้องคนมันจะไม่เกลือน้อง ตอนนี้จริงๆอ่ะถ้าเราแลกตอนนี้นะครับถ้าเราแลกเลยนะครับแลกจากตรงนี้เลยเนี่ยแล้วเราสุ่มเลยเนี่ยเราจะได้แต้มคืนอ่ะเยอะอยู่นะเพราะว่าพวกเนี้ยมันแบบเรารอแต้ม1,000แล้วกันนะครับแลกเอา legend คืนมานะครับ ไม่น่าเกลือหรอก นะไม่น่าเกลือหรอกก็หมดไปเกือบหมื่นแล้วล่ะไม่เกลือของมึงอะไปโอ้เกินแล้วเกินแล้วนี่585ล้นล้นลั่นลั่นเลย ล้นล้นลั่นลั่นเลย ล้นล้นลั่นลั่นเลยดูตึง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 โอ้โหแม่งได้ทีละ200 300เอาอะไรมาเกลืออันนี้เกินแล้วนะครับเกินแล้วนะเดี๋ยวพี่ลบให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพี่จะแลกไลลาเนี่ยครับพี่เสียไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ลบนะครับ2 2 4 2 4ก็ 8,500 นะครับตัวนี้ประมาณ 8,500 ครับ <laughs> 8,500 8,500 เหลือเยอะนะต้องบอกว่า 8,500 แต่ว่าพี่เหลืออีกเยอะมากๆเลย แลกเลยนะครับเพราะว่าพี่จะเอาเลขนะครับเลขมาดูครับว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับ1อ่ะ เพิ่ม150มันบอกให้เพิ่ม150เพิ่ม150มันคืออะไรวะก็อันนี้ไงเดี๋ยวค่อยไปแลกที่หลังก็ได้อ่ะแลกเลยนะครับมาดูครับว่าเลขอะไรครับ 8,500 เพชรครับ มาดูครับว่าเลขอะไรครับเลขที่ออกไม่รู้ว่าจะอยู่ใน3ตัวหรือเปล่าเพราะมันชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะอาจจะไปหลัก4หลัก5แล้ว น่าจะไปหลัก4หลัก5แล้ว โอ้ 7,400 โอ้ทำไมไม่รออีกนิดนึงวะเผื่อเป็น 9999 007404 นะครับ 007404 เพราะว่ามันชั่วโมงกว่าๆแล้วนะชั่วโมงครึ่งแล้วครับมันไม่ทันอยู่แล้วนะครับก็ไลลาฮะประทีปนำทางชื่อ skin ทำไมมันกระหล่งโป้งจังวะ <laughs> ทำไมชื่อ skin มันกระหล่งโป้งจังวะประทีปนำทางโอ้โหเหี้ยชื่อ skin แม่งแบบ ชื่อ skin มันกระหล่งโป้งจังวะ อีก850นะครับกับอีก1ตัวตอนนี้เรามี900ตรงนี้นะครับเราสุ่มอีก10ทีก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับไป อันนี้เราจะเอาทามัดแล้วนะเราสุ่มอันนี้ก่อนตื้อดื้อเดื้อดึงเดื้อดื้อเดื้อดึงโอ้โหเฮียจัดเลยว่าได้100เดียวเองมาแม่งเอ้ย <laughs> เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะแม่งอ่ะอันนี้พี่ครบพันแล้วนะครับพอพี่ต้องเปิดอันนี้เลยเนื่องจากว่า ก็คือแม่งมีหมดแล้วอ่ะคือมึงนึกออกใช่ไหมคือพี่มีหมดแล้วพี่ไม่รู้จะทำไงเนาะก็สุ่มอันนี้มาเพื่อที่จะเอาเป็นชิ้นส่วนกลับมานะครับเอาชิ้นส่วนกลับมา เฮียเกลือชิบหายเนาะสุ่มเพื่อเอาชิ้นส่วนอะ เศร้าจัดอะไอ้เหี้ยเนี่ยได้มา200ได้มา200 collector กู ให้กู200โอ้โหเหี้ย แม่งโคตร sad เลยเหี้ย แม่ง200เองอะ ไอ้เหี้ยโคตรเศร้าอะ แม่ง200แม่งคือโคตรเศร้าอ่ะไอ้สัสโคตรของโคตรเศร้าอ่ะเอาจริงแม่งโคตรเศร้าอ่ะตอนนี้พี่ยังต้องใช้อีก800นะครับในการแลกทามัดนะครับแล้วก็เนี่ยกวาดตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ กวาดตรงนี้ให้หมดเลยปะไม่เป็นไรครับได้ไลลามแล้วเอาทามัดอีกหนึ่งตัวนะครับไป หมดไป 8,500 ครับไลลา 8,500 เหลือจริงๆก็จะไม่น่าจะถึง 8,000 ด้วย พี่เสียไม่น่าจะถึง 8,000 ด้วยเพราะว่ามันเหลือเยอะมากเลยครับโอ้อันนี้ก็เกือบได้ทามัดแล้วนะ600นะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ738เกือบแล้ว 8,000 เพชรครับ 8,000 เพชร โอ้รูบี้โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมมันได้แบบไอ้นี่จังวะเกลือกลาวจังวะ738นะครับจริงๆนะกดนี่ก็ได้นะโอ้โหแม่งกูแม่งมาไกลอีกแล้วอะกูแม่งมาไกลอีกแล้วอะกูแม่งมาไกลอีกแล้วอะอ่ะไปไม่เป็นไรครับ ก็หารไปประมาณเท่าไหร่วะไม่รู้อะไม่แน่ใจอะ มา ซึบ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 โอ้ยเอ้ย แถวนี้มีใครรับ <laughs> แถวนี้มีใครรับซื้อไตบ้างไหมฮะ <laughs> แถวนี้มีใครรับซื้อไตบ้างไหมฮะ ช็อตเมื่อกี้นี่มีใครรับซื้อไตบ้างไหมฮะ เหยียดโพง ไป โอ้โห เฮียละเฮียละเฮ้ย มึงเอากูแบบนี้จริงเนี่ยเพื่อน พี่เปิดอันนี้เลยนะพี่เปิดอันนี้เลยนะเพราะว่าอันนี้แม่งกาวโอ้โหแม่งอีกทีหนึ่งได้อีกทีนึงด้วย special กับอันนี้ epic น่าจะได้ดีกว่าเฮ้ยไปอย่ามาขัดโชคขัดลาภ กดอีกทีนึงไปไม่เป็นไรเรารวย <laughs> โอ้ย โอ้โหแม่ง โหดร้ายชิบหายอะ แม่งโหดร้ายชิบหายแล้วอ่ะ800นะครับเดี๋ยวแลกตัวของทามัสก่อนนะครับมาดูครับว่าทามัสจะได้เลขอะไรนะครับ ตึ๊ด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 ชอบเปิดตัวทามัสมากเลยอะ เปิดตัวทามัสแม่งโคตรเท่อะ หลังๆเจ็บแรกๆขำหลังๆแม่งเจ็บอ่ะ เนี่ยเปิดตัวทามัสแม่งโคตรสวยอะ ทามัสล่างประธานภัย <laughs> skin ใหม่ล่างประธานภัยโอ้ยเฮียชื่อ skin เนี่ยนั่งเปิดตัวอย่างเท่เลย ทามัสล่างประธานภัยโอ้ยเฮีย ใครเป็นคนแปลชื่อมาวะล่างประธานภัย โอ้โห ชื่อแม่งโคตรแบบอบตบ้านหนองอีเห็นเลยอะ ชื่อแม่งโคตรอบตบ้านหนองอีเห็นเลย กูแบบโอ้โหเหี้ยกูทำใจไม่ได้จริงเอ้ยมันมีเลขป่ะธามัสไม่มีเลขนี่หว่ามีแค่ไลลาป่ะ อ้าวทำไมมันไม่มีเลขวะมีดิ เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมของคนอื่นเขามีทำไมของพี่ไม่มีอ่ะ ฮะ ใช่ป่ะมันต้องมีเลขดิไม่มีแล้วมันไม่มันเอ้าทำไมของน้องพี่มีวะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่ตาฝาดเลยเปล่าวะ ทำไมของน้องพี่มีวะอ๋อมันคนละ skin กันมัน skin legend มันคนละอันกัน ไอเราก็งง มันมีแค่ไลลานะครับที่มีเลขนะครับอันอื่นไม่มีนะครับทีนี้พี่ก็จะแลกของที่พี่อยากได้นะครับก็อันนี้แลกนะครับจึดึง มันคืออะไรวะ ภาพประจำตัว ภาพประจำตัวที่มันอยู่ในเกมนะ ที่มันขึ้นอยู่ข้างๆจอน่ะนะ150เนี่ยนะ โอ้โหแม่งอีก220เนี่ย เฮ้ยกูเหนื่อยใจวะ อ่ะ แลกรางวัลไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อะไรกับตรงนี้เลยอยู่แล้วนะครับไป ได้มา80นะครับได้มา80ก็100กว่า แลกอันนี้ได้นะปีกแห่งหายนะธรรมัสไม่เป็นไรครับเราเพชรเยอะเราสุ่มเข้าไปอีกครับ โดนมาประมาณ16,000อ่ะ 16,000อ่ะเอาแบบหมดทุกอย่างเลยอ่ะประมาณ 16,000ได้ โหกูว่าเกินอ่ะกูว่ามีเกิน 16,000ด้วย ชี้หายแล้วเชี่ย นี่แลกแบบไม่ต้องคิดเลยนะโอ้โห อันนี้ได้อีก150นะครับเอฟเฟกต์เคลื่อนที่นะครับ โอ้โหยืนยัน เหลืออะไรอ่ะเหลือมุ้งแง้แย้อะไรของขวัญเฮ้ยส่งของขวัญได้ด้วยเหรอเฮ้ย แล้วกูสุ่มเล่นไปยับเลยเฮ้ย มันส่งของขวัญได้ด้วยเหรอเพื่อนไม่ส่งหรอกไอ้เหี้ยส่งทำไมเปลือง <laughs> เปลืองส่งทำไมเปลือง เลยครับเหลืออีก80นะครับก็ ช่างมันเอาไว้แค่นี้พอแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวอีก80เดี๋ยวพี่ค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับไอตัว80เนี่ยก็ หมดไปทั้งหมดเอาแบบเน็ตๆเลยนะตอนนี้ที่แบบว่าได้เกือบครบแล้วกันขาดอันนึงเพราะว่าก็ไม่รู้จะเอามารีบเอามาทำไมอ่ะ30924นะครับเดี๋ยวดูนะ30924นะครับลบนะครับ15374นะครับ 15,000ครับ2 skin ครับ 15,550 นะครับ2 skin บวก2อันนี้นะครับ2 skin บวก2อันนี้ก็2 skin บวก2อันนี้ไอการ์ดนะครับการ์ดกับ2 skin บวกการ์ดกับไอตัวเอฟเฟกเดินเนี่ยนะครับเอฟเฟกอะไรวะเอฟเฟกวิ่งเอฟเฟกเดินเนี่ยนะครับก็ 15,550 นะครับถ้าเกิดใครอยากได้กันนะฮะ skin สวยๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะ richmanshop นะครับ นะจัดเลยนะฮะจัดนะฮะน้องๆ <laughs> เจอ เฮือ